สวัสดีครับ แม่เฮ็ดอิหยังกิน
อีแม่นสิเตรียมของไว้ท่าเฮ็ดแกง
แกงอิหยัง
อ่อมบ่แม่นแกงดอกอ่อม
อ่อม
สิอ่อมไก่
อ่อมดอกกะหล่ำพี่น้องอ่อมดอกกะหล่ำ
อ่อมดอกกะหล่ำใส่บวบ
อ่อมดอกกะหล่ำใส่บักบวบ
ใส่ต้นหอม
โอ๊ย บ่มีเหี่ยมีแรงอะเนาะ <laughs>
เอ้า มื้อวานก็ยังกินผัดบักแตงอยู่นั่นดิ ยามมื้อแลงก็กินผัดบักถั่วนั่นดิ
เออ ดึกดึกมากินผัดหน่อไม้
เดิกเดิกมากินแกงหน่อไม้ก็ยังว่า <laughs> แต่มื้อแลงแม่สิต้มข้าวให้จักหม้อใหญ่ใหญ่
ต้มข้าวซ้อม
แม่น เพราะว่ามื้อแลงนี่บ่แม่นสิได้รันสองรอบอยู่บ่
สองรอบคือเก่า โอ้
รันสองรอบอีแม่สิต้มข้าวต้มไว้ให้อยู่
ต้มไว้ให้อยู่ว่าซั้นพี่น้อง แต่ว่านี่กำลังเตรียมสิอ่อมผักสู่กินมื้อแลง
แม่นสิอ่อม อ่อมผัก ถูกต้อง
อ่อมผัก อ่อมดอกกะหล่ำ
อืม
ใส่บักบวบว่าซั้นเพิ่นว่า
พู้นไก่เขาอยู่ในหม้อตั้งอยู่พู้นเขาเตรียมไว้แล้ว
บ่มีดอกไก่น่ะ
นำ
อ่อม อ่อม อ่อมดอกกะหล่ำใส่วิญญาณไก่
เอามังสวิรัติ
<laughs> อ่อม อ่อมดอกกะหล่ำใส่วิญญาณไก่
บ่แม่น มื้อแลงนี่บ่แม่นสิได้ไปหารายได้พิเศษซะบ่
หาหยัง
ไปซื้อลูกชิ้นมาเสียบนึ่งขายแล้วเนาะ
เออ ซื้อน้ำมาขายนำแหน่
ก็ได้
เอาอีหลี มื้อคืนนี่หาซื้อน้ำไสก็บ่มี
เอาไอ้นนท์บ่อยู่เรือนติ
ไอ้นนท์ปิดร้านแต่วันคักย้านแต่บ่ย้านแต่ได้ขาย
อืม
อิหยังย้านลูกค้าหลายหลายบ่ออกมาพบปะกับผู้คนเลย
เดี๋ยวมื้อแลงนี่ล่ะ มื้อแลงนี่ล่ะขนมาเลยเงิน
คนมาเลย
เออ
ถ้ารถตะกี้ก็เดี๋ยวไปซื้อตัวใหญ่
อัน ลองไปหาเบิ่งนำรถเครื่องเสียงเขาเจ้าเด้อ เพราะว่าเขาเจ้า
บ่เจ้าของมา
มื้อแลง
เออ
มื้อแลงนี่ขนมาไว้ท่าขาย
ได้ได้ได้
แช่ไว้เย็นเย็น ยามกินเมื่อยเมื่อยมากินนำแหน่เนาะ เห็นว่าก็ดาย
อืม ใส่ถังน้ำแข็งไปตั้งพู้นเลย
แม่น
ไล่เลยไล่เลย
ตั้งจึกไว้ขาย ฮอดห้าทุ่มเที่ยงคืนก็แล้วตั่ว เจ้าของก็นอน
บ่ทันได้เดิกเดะล่ะห้าทุ่มเที่ยงคืน
นั่นแหล้ว
ขึ้นไปแต่วันซื่อซื่อเดะขึ้นไปเทิงเรือนนั่น
นั่นแหล้ว จักสิขึ้นไปหยัง ยามเราปลุกหาผงชูรสก็บ่มี
<laughs>
ยามเราสิมาตำบักหุ่งมื้อคืนบ่ได้ใส่ผงชูรส
แซ่บบ่คะนี่
แซ่บเสย
นั่น ว่าแต่หิวมา
บ่มันอยู่ในปลาแดกคุหนึ่งแล้วนะ เขาเจ้าต้มใส่ปลาแดกแล้ว
บัดปลาแดกเขาเจ้าเฮ็ดนัวแล้วแหม
แม่นครับ ตำข้าวปุ้นแหล้ว ซาวข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดกมื้อคืนแซ่บแซ่บ
อืม
กับแม่เพ็ญกับแม่เล็ก กับพระเอกปอน
อั่นแม่ขึ้นไปเทิงเรือนแล้ว เอ้า เสียงเด็กน้อยหมู่นี้พากันนั่น นั่นอีกตั่วนี่ว่าซั้นดอก
ป๊องแลงป๊องแลงอยู่ติ
อืม
เสียงครกกับสาก
พากันรันอีกรอบหนึ่งบ่ บ่แม่นได้ ได้ อั่น ฮอดเฉพาะช่วงไอ้คอนเสิร์ตช่วงแรกบ่แม่นติรันรอบสองแม่นบ่
เบิดเลยครับ เบิดคือเก่า
ข้อยคือบ่ได้ยิน ข้อยบ่ได้หลับเดะ
บ่ได้ยิน
เพราะเมื่อคืนข้อยบ่ได้นอน
เบิดคือเก่าเดะล่ะ รันเบิดคือเก่า
อืม มื้อแลงข้อยสิหมู่เจ้าเลิกยามใดข้อยจั่งสิเลิก
นี่ แม่นแม่ก็ต้องจั่งซั้นล่ะ
บัดนี้
ฟ้าวเลิกหยังไววาเนาะ
เงินข้อยเบิดกระเป๋าแล้ว
เออก็หาแหน่
เอามาให้ยืมแหน่เด้อ
เอ้ย
<laughs>
พู้นพู้นโปรโมเตอร์ใหญ่เขาเนาะซุม
เอามาให้ยืมแหน่สิยืมไปซื้อน้ำกับไปซื้อลูกชิ้นมาขายนี่แหม
ฝากถึงพู้นตั่ว มัจจพรพู้นตั่ว
อืม
คันสิ
ปัญญาพรเอ้ย
เออ
เอามาให้แม่กู้ดูนี่
อืม เจอจักบาท <laughs>
<laughs>
อะไร เอ้า
หัวหน้าก็มาแล้วบอสก็มาแล้วล่ะ เจ้ไปรับ
โปรโมเตอร์ใหญ่ไปรับแล้ว
โปรโมเตอร์ไปรับกับแม่นม มาแล้ว
มื้อคืน มื้อคืนนี่วูบกลางเวทีบ่
แม่นติ เห็นตั้งแต่ เอ้า เพิ่นนี่เป็นหยังวะ โทรศัพท์ติ่งขึ้น อืม
แนวคนบ่ได้นอนเนาะ คนบ่ได้พักผ่อนจักเทื่อ
แม่น แกบ่ได้นอนเบิ่งจั่งหนึ่งก็ตาหลิโตนอยู่ดอก แต่ว่าก็หักโหมคักโพด
เทิงแล่นงาน เทิงคิดนำวง
อืม
เทิง
อืม
โอ้ หลายอย่างหลายแนว
ทางนี้ก็หลายอันหลายอย่าง
ครับ
จักสิว่าจั่งใด
แต่ว่า
อธิบายบ่ถูก
ของเราก็ แต่ว่าปีนี้เราก็ถือว่าพร้อม พร้อมคักอยู่ เรื่องฉาก เรื่องเวที เรื่องแดนเซอร์อิหยังก็
แม่น
ก็หายคลายความกังวลได้อยู่หน่อยหนึ่งนะ
ถือว่าโอเค แม่น
แต่ว่าเลาก็คิดหลายคือเก่าล่ะเลา
แต่ว่าก็ยังบ่คักใจเพิ่นอยู่
แนวเพิ่นบ่ได้อยู่เบิ่งเนาะ
อืมแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้คักใจเพิ่นอยู่ปานใด
แม่นครับ แม่นแม่น เอ้า
แต่ว่าแต่ว่าตกมาปีนี้ก็ถือว่าแกปล่อย
มื้อแลงพู้นล่ะ
ปล่อยหลายหลายอันหลายหลายอย่างอยู่เดะ
ครับ
ปล่อยวางหลายหลายอันหลายหลายอย่าง
ครับ แม่น
ให้ผู้นั้นเบิ่งแทนแหน่ ผู้นี้เบิ่งแทนแหน่
ลางเทื่อผมก็ได้เอาเข้ามาเบิ่งอิหยัง
อืม เพราะว่าก็ได้แต่บอกว่าอย่า อย่าสะหอบไว้แต่ผู้เดียว คือให้
เออ
แบ่งผู้อื่นเขาไป
กระจาย
กระจายไปนำแหน่ เฮ็ดไปนำแหน่ จั่งหมวยอาม หมวยโมด หมู่นี้ หมวยเหลิม หมวยแนน เขาเบิ่งอิหยังได้ให้เขาช่วยเบิ่ง
เออ
คันหอบไปแต่ผู้เดียวซั้นล่ะ
หนักเจ้าของ
หนักเจ้าของ ตกมาปีนี้นางก็ปล่อย นางก็ปล่อยหลายอันหลายอย่าง นางก็ปล่อยวางหลายอัน
อืม
แต่ว่าความจมก็คือเก่า
บ่แล้วคือเก่า บ่คักใจเจ้าของ
บ่คักใจ
<laughs>
บ่คักใจแต่ว่าก็ดีกว่าเจ้า ก็ ก็ไคเติบ คือสิว่าบ่ต้องมา
เออ
อั่น นี่จี้ตลอด คือเจ้าของก็ได้ไปเฮ็ดงาน
อืม
อืม เจ้าของก็ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง ก็ถือว่า
ปกติซุปีเลาก็
ถือว่าผู้ที่เขาเบิ่งไว้ท่าเฮ็ดไว้ท่าก็แม่นบ่เต็มร้อยก็ได้แปดสิบซะเอ้า
อืม ปกติเลาก็เย็บชุดช่วยพู้นเดะ ซุปีเนาะ
แม่น
ปีนี้ ปีนี้ก็มีครูต้อย มีหลายคน
มีป้าต้อย มีป้าโอแล้วก็เด็กน้อยมาฝึกงานสองคน
เออ อืม
อืม เด็กน้อยฝึกงานสองคนนี่ก็เก่งอยู่ค่ะ
ก็
เขาเจ้าก็ช่วยจับช่วยบาย
เด็กน้อยมาแต่ อั่น
แม่น
เมืองเลยบ่รึ
แม่นแม่นแม่น
มาแต่เมืองเลยเนาะ น้องเบลกับน้อง
แม่นจ้ะ
อั่น อิหยังเกาะ
น้องเบลกับน้องเติ้น
เออ น้องเติ้นกับน้องเบล สองสาวจากเมืองเลย
อืม จั่งว่าเอ้ามีอยู่ติฝึกงานนำจั่งซี้เพิ่นว่ามีอยู่เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดเกี่ยวกับเขาเจ้าเอิ้นอิหยังล่ะฮึ
ออกแบบ
แม่นเฮ็ดเฮ็ดเกี่ยวกับออกแบบ
เออ น้องไอ้น้องเจนก็ฝึกงานอยู่นี่ล่ะน้องเจนแดนเซอร์นี่ไหม
อ๋อๆๆเออแม่นๆๆ
ก็มาฝึกงาน
เพราะว่ามื้อนั้นเห็นเขาเจ้ามานี่อยู่
เหมือนเขาเจ้าก็มานิเทศกันเออเพราะว่าเราก็เราก็เป็นหน่วยงานหนึ่งเนาะถือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งในการเป็นองค์กรหนึ่ง
อืม แต่ว่าลูกหลานแฮ่งแฮ่งแฮ่งบ่ฝึกอยู่นี่
เออ
ลูกหลานเจ้าของไปฝึกอยู่หม้องอื่น
ลูกหลาน <laughs> อยาก
<laughs> ลูกผาน
อยากให้ร้องให้รำก็บ่ร้องบ่รำ
บ่บ่
อยากให้ใส่ชุดงามๆก็บ่ใส่
ใส่บ่ได้จักคนดอกมีตั้งแต่ผู้อืมส่ำโอ่งนี่
นายทัดเด้นายทัดก็เริ่มใหญ่แล้ว
น้องทัดน้องทัดปีนี้สิไปนำอ้ายสิไปนำปีนี้เพราะว่าแกว่า
เรียนจบ
แกว่าแกหัวบ่ไปแล้วแกบ่เรียนแกว่าอ้ายบ่ไหวแล้ว
บ่ เซาเรียนแล้ว
เซาเรียนอ้ายสิไปนำ
หยุด เออ
ก็เลยว่าคันอ้ายสิไปเฮ็ดงานนำอ้ายก็ลงมาหาเฮ็ดอันนั้นอันนี้จับอันนั้นอันนี้
ไปเฮ็ดงานช่วยกัน
มันก็วัยรุ่นเนาะสิไปบีบมันคักหลายก็บ่อันนั้นตั้งแต่ปานนี้ก็ซั่วสิออยเอาซั่วสิล้อเอา
อย่าไปหาบังคับเขาก็ดอติ
คันบังคับหลายมันก็คือว่าล่ะช่วงวัยรุ่นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อปล่อยปล่อยหลายก็บ่ดี
เออกระดาษไว้แน่
อืมก็ร้ายไปแหน่หน้าไปแหน่ตึงหลายก็บ่ดี
เอามื้อแลงก็ท่าหัวหน้ามาครับ
อืม นี่ล่ะปีนี้น้องทัดสิไปนำเพิ่นเว้ากันกับพระเอกเหลิมอยู่เดะเพิ่นว่าอ้ายสิไปใส่ชุดว่าซั้น
ใส่สุดลืมเด้
อืมใส่ชุดอ้ายเหลิมอ้ายเหลิมให้น้องยืมแหน่เด้อ
เฮ้ยเอาให้เลยคันไปอีหลี
<laughs> อ้ายเหลิมให้น้องยืมชุดแหน่เด้อเพิ่นว่าชุดอีพ่อปอนชุดอ้ายเหลิมว่าซั้นเพิ่นเว้าเว้าอีหลีรึเว้าอีเล่นโอ๊ยคนรุ่นนี้แล้วว่าซั้นเดะเพิ่นว่า
อืม เย้ คุยคักติ
อืมเออก็คนรุ่นนี้ล่ะมันนอนเพลบ่ตื่นว่าซั้นดอก
อ๋อโอเคครับขอบคุณเวลาหลายๆครับผม
จ้า เดี๋ยวก็สิได้ลงมือเฮ็ดกับข้าว
ออมผักครับผม
อ่า อ่อมผักบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>